เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮ่าสวัสดีครับพี่ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Etheria restart นั่นเองครับ หายหน้าหายตาไปนานยังอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นเลย <laughs> เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้สำหรับหมีเกมนี้มาอิ่มตัวมากแล้วนะครับ อ่ะ กดอื่นๆ กดแลกโค้ดนะครับ ก็ใส่โค้ดโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูครับ tier ล่าสุดเลย ปิ๊งปิ๊งปิ๊งพี่ลิตติ้งก็กลับมาเป็นมือปืนโลกพระจันทร์อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมปั้นแกครับ ตัวเดียวจบเลย อ่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ มีขออนุญาตแนะนำครับ ตัวมาใหม่ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จะชอบ แต่ถ้าเกิดสมมติตัวที่ต้องรีหาจริงถ้าเป็นผู้ในผู้เล่นใหม่มาวันนี้ลิลลี่เลยครับลิลลี่เท่านั้นลิลลี่เกมนี้ชื่อว่าลิลลี่ Etheria restart นะครับ ไม่ใช่ Etheria restart โตเราต้องมีลิลลี่ก่อนนะครับรอเล่นนะนั่นแหละขอลิลลี่ตัวเดียวอื่นเล่นได้ damage ไม่มีเอาพี่ดิตติ้งเอาตัวนี้เลยครับปั้นหกดาวจบทุกคอนเทนต์แน่นอนจบเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตแนะนำอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีขายของอ่า Ocean Beach นะครับ Summer ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ อย่าลืมมาซื้อแพ็ครายเดือนด้วยนะครับ แพ็คพาร์ทต่างๆ อ่า ตัวละครใหม่นะครับสำหรับคนที่เปิดแล้ว fail ขึ้นมาหรือไม่ได้ก็สามารถจับจองเปิดเอ่อซีดีตรงนี้ลองไปวัดดวงดูได้นะครับ อ่า ต่อไปมีระบบ Candy Party นะครับผมสามารถเข้าไปหมุนได้เลย แต่ก็ไม่ได้หมุนฟรีหรอก <laughs> มันก็จะมีหมุนฟรีช่วงนิดนึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นในส่วนการซื้อเพชร ถามว่าของรางวัลคุ้มไหมของรางวัลคุ้มนะสำหรับคนที่อยากลองเปิดก็สามารถจัดได้นะครับอ่าเสร็จแล้วเป็นในส่วนเทศกาล e-sport เองนะครับ ทีมสนับสนุนกับแชมเปี้ยนคอนะครับ ตอนนี้มีร่วมโหวตกันด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อ่าสามารถกดสำรองการถ่ายทอดสดได้ด้วยการส่งนะครับ นี่เห็นนะสนับสนุน ทีมโปรดของคุณได้เลยก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ ก็ชอบคนไหนก็เลือกได้เลือกได้เลยนะครับ อ่าไล่ล่าชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนการผ่านโหมดยากต่างๆอ่ามีในส่วนไล่ล่าเงาเงาร้ายอ่าเกตฮอลเฮมเมอร์นะครับ ก็พยายามผ่านก็จะของรางวัลต่างๆ คือหมีบอกเลยนะเกมนี้ค่อนข้างเป็นมิตรกับสายฟรีมากครับ สายฟรีมีแค่ปัญหาเดียวเปิดลิลลี่ให้ได้ตัวเดียวแหละจบอย่างอื่นง่ายหมด อ่าต่อไปเป็นในส่วนแพ็คขายของสำคัญดีๆ มีอะไรบ้าง อันนี้มีแนะนำนะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่เพิ่งจะมาเล่นไม่รู้เติมอะไร อย่างน้อยเติมรายเดือนครับ เกมนี้ของของที่หายากจริงมันคือก้อน skill ครับ ก้อนเหลืองสำหรับตัว เอ็น อาร์ นะครับ เติมอะไรบ้างสายฟรีนี่เลยครับแพ็คพาร์ทหนึ่งแพ็ครายเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ควรเติมไหมก็อันนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ แต่ว่าที่ต้องโฟกัสจริงๆมีแค่นี้แหละไอ้ perfect เนี่ย ก้อนอัพ skill ของตัว เอ็น อาร์ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกหาลิลลี่ได้สักตัวหนึ่งชีวิตคุณจะดีขึ้น ก็สามารถซื้อแพ็คเลเวลเอ่อตอนที่หมีเล่นนี่หมีซื้อแต่แพ็คเลเวลนะแพ็คเลเวลแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็แพ็ครายเดือน จบแล้วสำหรับเกมนี้เล่นแบบง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดเหลืออะไรก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ ยัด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 ไปเลยเอาต่อไปเป็นในส่วนกิจกรรมคูณสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมที่เติมเพชรไปแล้วก็จะได้ในส่วนคูณสองก็สามารถจัดได้สำหรับคนที่เพชรผ่านนะครับ สามารถแลกของฟรีก็อย่างที่หมีบอกเกมนี้เป็นมิตรกับสายฟรีสายเติมน้อยค่อนข้างมากใส่โค้ดกันไปเยอะๆ ขอให้คนโชคดีนะครับสำหรับการเล่น Etheria restart